กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับช่องจิรวัตรฟาร์มนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขุดย้ายต้นมะพร้าวนะครับ เพราะว่า ต้นมะพร้าวสองต้นนี้นะครับ มัน อยู่นี่ครับ มันใกล้สายไฟนะครับ ผมก็จะมาขุดย้ายต้นมะพร้าวดูนะครับ ว่า ผมขุดย้ายไปแล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับให้ดู สองต้นนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เริ่มขุดหลุมไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมก็ได้เริ่มขุดหลุมไปแล้ว นี่ก็เป็นสองหลุมนะครับ ที่ผมจะย้ายมา หลุมหนึ่งหลุมหนึ่ง ก็สองต้นนะครับ ผมก็คิดว่ารอบๆเดี๋ยวมันมีเศษแก้วนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ผมคิดว่ารอบๆนี้นะครับ ผมจะปลูกเป็นต้นมะพร้าวนะครับ เรียงกันมานี่ประมาณ10ต้นนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับ ผมจะปลูกมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาจัดสวนนะครับ นี่ก็เป็นสวนหญ้าของผมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไป ขุด เอาต้นมะพร้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่ผมขุดเสร็จแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ รากมะพร้าวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นต้น ผมก็ขุดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกดู อุ้ย ยังไม่ขาดนะครับ โอเค รากของต้นมะพร้าวขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวผมยก ไปไว้หลุมหนึ่งก่อนนะครับ นี่ก็เป็นหลุมที่เราจะปลูกนะครับ โอเค แล้วก็ย้ายลง เป็นที่เรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาดินกลบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรากเขาจะ แห้ง ไม่รู้ว่ารากเขาจะเดินไปได้หรือไม่นะครับ ตัวนี้มันต้นยังเล็กอยู่นะครับ ก็ไม่น่าจะเสียหายมากนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นที่สองกันเลยนะครับ ต้นที่สองยังไม่ได้ขุดนะครับ โอเค ผมไปขุดต้นที่สองก่อน ก็ เช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นต้นละมุดนะครับ ต้นละมุดนี้ผม ขุด ย้ายเหมือนกันนะครับ นี่เป็นยอดที่ ร่องรอยของผมนะครับ ที่ตัดยอดแล้วก็ ขุดนะครับ ขุดรากตัวนี้ครับเป็นวงกลมนะครับ รอบราก แล้วก็ใช้เสียมงัดขึ้นนะครับ ก็ขนย้ายมาไว้ที่ ไร่นานะครับ ก็ออกดอกออกผลแล้วนี่ ผลของละมุดนะครับ ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปย้ายต้นมะพร้าวต้นนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปขุดก่อนนะครับ เป็นรากของต้นที่สองนะครับ อ๋อ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวขนต้นมะพร้าวไปไว้หลุมที่สองก่อนนะครับ โอ้ เหนื่อยมาก งัดง่ายๆนะครับ เพราะว่าดินมันไม่แข็งนะครับ เดี๋ยวผมย้ายต้นมะพร้าวก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ขุดย้ายมาได้ครบทั้งสองต้นแล้วนะครับ ก็ดูต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝังดินแล้วก็กลบดินไว้นะครับ แล้วก็เราค่อยมาดูสภาพหลังจากที่ผมกลบดินนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม เราก็ได้ถมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะหดน้ำกันนะครับ รดน้ำไว้ เอาให้ชุ่มเลยนะครับ ก็เรื่องราวประมาณเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าต้นมะพร้าวสองต้นนี้มันจะรอดไหมนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ ว่าต้นมะพร้าวสองต้นนี้เขาจะรอดไหมนะครับ ก็ค่อยมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปรดน้ำก่อนนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ